รถดันกันเลยนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็ใช้รถดันกันแล้วนะครับ ที่ดึงนั้นออกเอ ดึงนั้นออกให้นะ
โอเคครับพี่ หาอะไรหาเลงลายที่มันกระเพื่อมกระเพื่อมน้ำไว้นะเพราะนี่เป็นขอบเป็นขอบพี่
นะครับ นี่เขาใช้ ถึงขนาดใช้หกล้อดันท้ายกันเลยนะครับ นี่นะมันลำบากขนาดนี้นะครับลุงนกก็ถอยไม่ได้แล้วนะครับ เอา นะครับเขาใช้หกล้อเนี่ยคันนี้นะครับ ดันท้ายมาเลยนะครับ เพราะว่าไม่สามารถสู้แรงน้ำได้นะครับ เอานะครับ นะครับก็ใช้ดันท้ายกันแล้วนะครับ เอานะครับ เอายังไงก็เอาเนาะนะครับในเมื่อมันเกิดเหตุชนกันไปแล้ว มันก็ต้องดันกันมาอย่างนี้แหละนะครับ มันก็เหลืออีกหน่อยเดียวนะครับ เหลืออีกหน่อยเดียวที่จะขึ้นตรงเริ่มตรงเนินแล้วนะครับ นะครับ เอาใจช่วยนะครับ เอาใจนกใช้ถ่ายทอดสดอยู่เนาะนะครับ รับสาย